สวัสดีครับพบกับ REthinking ที วี ครับวันนี้ผมก็ เดินทางมาถึงที่จัดรายการมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ก็ลุ้นๆอยู่เนาะว่าน้ำจะเข้ามาเมื่อไหร่แต่ว่า อย่างหนึ่งผมก็มีความเชื่อว่าไงมันก็ต้องท่วมอ่ะมันต้องท่วมอยู่แล้วนะครับตอน ตอนปีสามแปดตอนที่ผมยังเด็กๆก็ท่วมแล้วก็ เล่นน้ำมาแล้วถามว่าตอนนั้นอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้นะมันก็ มีความสุขอ่ะแล้วก็เห็นน้ำท่วมบ้านแล้วก็มีความเชื่อว่าไงมันก็ต้องท่วมนะครับ ปัญหาจริงๆแล้วผมไม่ได้กลัวเรื่องน้ำท่วมเนาะผมอาจจะคิดไม่เหมือนใครหลายๆคนแต่สิ่งที่ผมกลัว ผมกลัวว่า ใครหลายๆคนที่ผมรู้จักจะแสดงความเห็นแก่ตัวออกมา ในภาวะที่มันต้องลำบากเราแย่งขนมปังชิ้นเดียวเราแย่งน้ำขวดเล็กๆกันขวดเดียวถ้าวันนี้เราเห็นแก่ตัว แล้วเราจะผ่านวิกฤตที่มันยากลำบากแบบนี้ไปได้ยังไง อย่างหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกมีความสุขมากเลยนะครับก็เห็นเพื่อนที่ไม่เคยรู้จักกันใน Facebook เนอะเวลาที่มีคนลำบากแล้วก็ เขาหยิบยื่นแล้วก็แสดงความช่วยเหลือกันมันมันดีอ่ะมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ เห็นแล้วรู้สึกมีกำลังใจที่จะให้เราออกไปทำอะไรผมเองก็ ต้องจัดรายการทุกวันห้าทุ่มถึงตีสองวันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องสิบโมงถึงเที่ยงอยู่ตรงเนี้ยทุกวันนะครับ ก็อยากจะบอกว่าก็มีความทุกข์ใจมีความเศร้าใจไม่แพ้กัน เวลาที่ดูข่าวเห็นข่าวอ่านหนังสือพิมพ์หรือว่าอะไรก็ตาม ก็เป็นห่วงเป็นห่วงเพื่อนๆเป็นห่วงคนที่ผมรักหลายๆคนที่ต้องเดินทางยังต้องทำงานอยู่แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยแต่ว่าสิ่งที่ช่วยได้นั่นก็คือการส่งกำลังใจผ่านไปแล้วก็สิ่งที่ตั้งใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นภาวะน้ำขาดแคลนแบบนี้แล้วก็ไม่ ไม่สามารถหาน้ำสะอาดๆได้นะครับในช่วงที่น้ำถึงแม้ว่าจะเยอะก็ตามก็เลยคุยกับเพื่อนว่าโอเคที่บ้านเรามีเครื่องกรองน้ำดีๆหน่อยแล้วก็อาจจะกรองน้ำสักพันขวดนะครับแล้วก็เอาไปแจกนะครับก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะเริ่มทำแล้วนะครับนี่ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำได้น้ำสะอาดที่ไม่มีเชื้อโรคแล้วก็ไม่มีพวกสารเคมีเจือปนมาเพราะว่าบ้านผมเองก็อยู่ใกล้คลองประปาซึ่งเห็นสภาพแล้วก็ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็ถ้าเกิดอะไรที่เราดูแลตัวเองได้แล้วเราดูแลกันได้แล้วเราแบ่งปันกันได้ก็ขอให้ทำต่อไปแล้วกันนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตามแค่เรื่องเล็กๆเราก็สามารถทำให้สังคมมีความสุขได้และตัวเราก็มีความสุขได้เช่นเดียวกันครับอย่าลืมดูแลตัวเองแล้วก็แบ่งปันต่อไปเรื่อยๆนะครับ REthinking ที วี ครับใครจะเอาด้วยเดินตามมาได้เลยครับ